ผู้พิฆาตสันติราษฎร์
คุณตำรวจ ฟังก่อนนะครับ
ตำรวจ
โอ้ โอ้ยเจ็บอ๋อ อ๋อ คุณตำรวจฟังก่อนนะครับคุณมาก็ดีแล้ว วันนี้เป็นวันที่เลวร้ายที่สุดผมถูกตามต้องหนีปั่นจักรยานแม่เนี่ยเห็นไหมผมโดนรถตัวเองไล่ล่าจนมาถึงที่นี่อ่ะคุณมาช่วยผมทีสิ เดี๋ยว อย่า เดี๋ยวก่อนโอเคโอเคโอเคก็ได้โอเคก็ได้ที่ผม ดีดีแล้วไปชนคุณเนี่ย มัน โอเคโอเคเดี๋ยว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 หยุด โอ้ โอ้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 หยุดก่อนเอาละคุณต้องการอะไรอ่ะ แม่เจ้าไม่ไม่โอ้ย สวยแล้ว สวยสวยสวยครับ โอ้โอ้เว้ย ฝันร้ายชัวร์ โอ้ยา
Username เรดี้แมนสองหนึ่งเจ็ดใช่ไหม
คุณพูดเรื่องอะไรอ่ะ
เจ้า username เรดี้แมนสองหนึ่งเจ็ดใช่ไหม
ใช่
สินค้า eBay รหัสสองหนึ่งหนึ่งห้าสามอยู่ไหนแว่นตาของเจ้าอยู่ไหน
โอเคโอเค ผมไม่รู้อ่ะเฮ้ย หนีไป เร็ว เร็ว
เป็นบ้าอะไรเนี่ยแซม
มีสัตว์ประหลาดไล่ทำร้ายเราอ่ะ มันมาแล้ว เร็วลุกขึ้นลุกขึ้นเร็วต้องหนีแล้วโอเคโอเคหลบเร็ว
แซมตัวอะไรอ่ะ
ขึ้นรถเร็วขึ้นไปเถอะขึ้นไปเร็วเชื่อผมสิเชื่อผม
ฉันฉันไม่อยากฉันฉันไม่อยาก แซม
ขึ้นสิ ขึ้นสิ เร็ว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 ไป เร็ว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 
ตายแน่งานเนี้ยงานนี้ตายแน่
ตายตรงหน้า
ตายแล้วตายแน่แน่งานเนี้ยตายแล้ว
ไม่ตายไม่ตายนะ เจ้านี่นะซิ่งสุดๆตาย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 แน่แล้ว
โอ้ โอ้ตายแล้ว
ออกไม่ได้ นี่ สตาร์ทไม่ติด คงหนีพ้นแล้วล่ะ โอเค โอเค สตาร์ทแล้วนะ เฮ้ยโดนมันจับแล้วโดนมันจับแล้ว มันจะตายแน่ เอ้ยอย่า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  เฮ้ยไม่เอาไม่เอา อย่าอย่าโอ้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  โอ้เอ้ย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 ออกไป เอ้ยเอ้ยเอ้ย ฆ่ามันเลยเอาเลยเอาเลยเอาเลย ไงไม่มีหัวแล้วเดี้ยงเลยสิ นี่ ไปกันเถอะ
อะไร
หุ่นยนต์ไง แต่เป็นแบบ หุ่นยนต์ที่วิทยาการก้าวหน้า มากๆมาจากญี่ปุ่น ใช่ ต้องของญี่ปุ่นชัวร์เลย
ทำอะไร
มันคงไม่ทำอะไรไม่งั้นทำไปแล้ว
จริงอะ พูดกับมันรู้เรื่องเหรออย่าลืมเจ้ายักษ์เนี่ยเพิ่งจะปล้ำและสังหารกันไป
มันจะเอาบางอย่างจากผม
ไงนะ
อีกตัวมันถามถึงร้านผมใน อีเบ ด้วย
เธอเป็นหนุ่มแปลกที่สุดที่ฉันเคยรู้จักเลย
พูดเป็นไหม
วิทยุผ่านดาวเทียม
นำเสนอสู่ระบบดิจิตอล
ขอต้อนรับเข้ารายการครับ
นายพูดผ่านวิทยุเหรอ
ขอบคุณครับ เยี่ยมมากเลยครับ เยี่ยม
แล้วไอ้เมื่อคืนนี้ล่ะคืออะไรอ่ะ
ข่าวจากฝูงบิน
เคิร์กเรียกเอ็นเตอร์ไพรส์จากห้วงอวกาศกว้างใหญ่ มาเยือนจากสวรรค์ฮาเลลูยา
ผู้ลงมาเยือนอย่างนั้น คุณมาจากต่างดาวอย่างนั้นใช่ไหม
สงสัยอะไรอีกเยอะละสิ
แม่เจ้า มันให้เราขึ้นรถ
นั่งไปไหน
ลองถามตัวเองอีกห้าสิบปีข้างหน้าถ้าไม่ขึ้นรถวันนี้จะเสียดายไหม
มันขับนิ่มดีนะเนี่ย
ใช่ ไม่ขึ้นมานั่งข้างหน้าเหรอ
นั่นที่คนขับฉันไม่ได้ขับ
เนอะ ก็จริง มานั่งตักผมไหมล่ะ
ทำไม
เออก็เบาะหลังไม่มีเข็มขัดนะเออคือปลอดภัยเอาไว้ก่อน
ก็ได้
เหรอ
ได้
โอเค มาเลยมาเออ ไงไม่อึดอัดนะ
เออ โอเค
โอเค
มุกปลอดภัยไว้ก่อนนี่เนียนใช้ได้เลย
ขอบคุณ
แต่ว่าไม่เข้าใจ ในเมื่อเขาเป็นหุ่นยนต์สุดไฮเทคได้ทำไมจะต้องแปลงร่างกลับมาเป็นเจ้าเศษเหล็กคาเมโร่นี่ด้วย
ว้าวว้าวเห็นไหมบ้านที่สุดชักไม่ work แล้ว ไงอะ
ขับรถภาษาอะไรวะ
ขอบใจ ไง มันเจิดไหม มันฉุนคุณน่ะ รถอะไรใจน้อย เงินสี่พันซิ่งหายไปเลยอ่ะ เฮ้ย
กำลังปิดปรับปรุงห้ามบุกรุก